สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาปล่อยมีดเจ็ดเล่มนะคะ มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดหก สันหนานะคะ เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เล่มที่สองนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสาม ความกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนานะคะ เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เล่มที่สามค่ะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดแปด นะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนา แปด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วค่ะ เล่มที่สี่นะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสาม ความกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนา แปด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เล่มที่ห้านะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ความความกว้างอยู่ สองจุดห้า สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วค่ะ เล่มที่หกนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เล่มที่เจ็ด เล่มสุดท้ายนะคะ ความยาวอยู่ที่ เก้าจุดแปด ความกว้างอยู่ สองจุดเจ็ด สันหนานะคะ ห้า มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด เล่มนะคะ วันนี้มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะตลอดการใช้งานนะคะ รับประกันให้เปลี่ยนเคมให้เล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้งานหนักๆลุยได้เลยนะคะ มีทางร้านเราทดสอบให้ทุกเล่มนะคะ ก่อนปล่อยออกรีวิวจากมีดจริงนะคะ วันนี้มาจัดโปรให้นะคะ เล่มละ หกร้อยห้าสิบ นะคะ ส่งฟรีทุกเล่มนะคะ มีมีดแร่เล่มที่เจ็ดนะคะ ที่อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ วันนี้ เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านนะคะ ฝากติดตามเพจช่างสรรสายจ๊วดด้วยนะคะ และเพจหลักและช่อง YouTube นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่อุดหนุนทางร้านค่ะ